แกะกล่องสุ่มกัน มีให้เลือก 6 แบบนะคะ มาดูกันว่าเราจะได้แบบอันไหน มีให้เลือก 6 แบบจะได้อันไหน ทุกคนคิดว่าได้อันไหนคะ อันนี้ 1 2 3 4 5 6 7 อยากได้อันนี้กับอันนี้ เพราะว่าเราไม่ได้ชอบอันนี้ อยากรู้มากว่าจะได้อันไหน แกะแล้วค่ะ มันอาจจะมีการ์ดแต่ฉันจะไม่ดูการ์ด อุ้ยมีการ์ดจริงด้วย ถุงใหญ่มากเลยอ่ะทุกคน ถุงใหญ่แบบเวอร์มากเลยอ่ะ อยากเดี๋ยว ดูการ์ดเลยไหมดูการ์ดเลยดีกว่า ตัวที่ได้นั่นก็คือ ไม่อยากได้อันนี้ก็ได้อันนี้
ไหน
มาเปิดก่อน
น้อง cheese Toast เฟิร์ม
ตัวใหญ่อยู่นะคะ นุ่มนิ่ม นุ่มนิ่ม
อ๋อมันก็น่ารักของมันอยู่เลย
นุ่มนิ่ม นุ่มนิ่ม199 บาทได้หัวใหญ่มากเลย ไม่อยากได้แต่ก็น่ารักอยู่ เลือกกล่องผิดหรือเปล่าเนี่ย ทุกคนสรุปก็ได้ชีเจอได้รักน่ารัก สัมผัสนุ่มมากเลยค่ะ น่ารัก บ๊ายบาย วันนี้ก็ได้199 บาท วันนี้แม่คนได้ซื้อให้เรียกกล่องมาผิดอะไม่อยากได้อันนี้ก็ได้นี่ ไม่เป็นไรนะจ๊ะน้องเขาน่ารักให้อยู่